ใครบอกว่าฉันจะเดินตามพระเยซูไปจนถึงสวรรค์ยกมือขึ้น สวยไหมพี่น้องสวรรค์ เราจะไปเต้นรำอยู่ในสวนดอกไม้ อะไรนะ สวนอะไรนะเขาเรียก อุทยานสวรรค์เนาะ เต้นรำนะ เด็กผู้ชายก็จะได้ไปนั่งคุยกับพระเยซู เฮ้ย คือใครวะ คือบักเก้าบ่ เหมือนนะเนี่ย เหมือนน้องเก้า เหมือนน้องเก้าไหมลูก เหมือนเนาะ เออ เหมือนน้องเก้าเลยเนี่ย อุ้ย คุยกับพระเยซู จำภาพนี้ไว้เด้อลูกเด้อ เนี่ยเห็นไหม จูงมือพระเยซู นี่น้องเก้านะเนี่ย น้องเก้าเด้อ ขี่คอพระเยซูก็ได้ เห็นไหม เอ้ย น้องเก้ามีความสุขเว้ย ขี่คอพระเยซู น้องเก้าสามารถขี่คอพระเยซูแบบเป็นลูกที่น่ารักอะ พระองค์ไม่ได้ว่าอะไรเด้อ น้องเก้าก็คุยกับพระเยซูกระนุงกระนิงนะ ทีนี้นางจะอ่านพระคัมภีร์บรรยายถึงสวรรค์ โลกใบใหม่ที่เป็นเหมือนสวรรค์บนดิน แล้วก็สวรรค์นิรันดร์กาล พี่น้องอ่านตามนางเด้อ มันจะได้เข้าไปในใจ และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
เห็นฟ้าสวรรค์ใหม่
เห็นฟ้าสวรรค์ใหม่
และแผ่นดินโลกใหม่
และแผ่นดินโลกใหม่
เพราะว่าฟ้าสวรรค์เดิม
เพราะว่าฟ้าสวรรค์
และแผ่นดินโลกเดิม
และแผ่นดินโลกเดิม
นั้นหายไปแล้ว
นั้นหายไป
นั่นคือวันสิ้นโลก มันสิ้นโลกไปแล้วเนาะ และไม่มีทะเลอีกต่อไป
และไม่มีทะเลอีกต่อไป
ทะเลที่เราเห็นว่าสวยนะ มันจะไม่มีอีกแล้ว มันจะมีอะไรที่สวยกว่านั้นอีกนะคะ และจาก ไม่ใช่ และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ได้เห็นนครบริสุทธิ์
ได้เห็นนครบริสุทธิ์
คือนครเยรูซาเล็มใหม่
คือนครเยรูซาเล็มใหม่
ลอยลงมาจากสวรรค์
ลอยลงมาจากสวรรค์
และมาจากพระเจ้า
และมาจากพระเจ้า
นครนี้
นครนี้
ถูกเตรียมพร้อมไว้
ถูกเตรียมพร้อมไว้
เหมือนอย่างเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามี
ที่แต่งตัวไว้สำหรับสามี
ณ ตอนนี้นะพี่น้อง พระเจ้าได้สร้างกรุงเยรูซาเล็มใหม่ งดงามในสวรรค์ สร้างด้วยเพชรนิลจินดา และเมื่อสิ้นโลกใบนี้ พระเจ้าจะสร้างโลกใหม่ แล้วก็เคลื่อนนครเยรูซาเล็มลงมาตั้งอยู่ในโลกใบใหม่ แล้วเราทั้งหลายที่เชื่อวางใจในพระองค์แบบ เขาเรียกชนะนะ เหมือนคราวที่แล้ว ชนะความบาป ชนะการล่อลวง เราจะได้ไปครอบครองร่วมกันกับพระเยซูในนครเยรูซาเล็ม โอเคไหมคะ เยรูซาเล็มใหม่นะ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจาก เอา ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้ยินเสียงดัง
ได้ยินเสียง
จากพระที่นั่ง
จากพระที่นั่ง
ของพระเจ้าว่า
ของพระเจ้าว่า
นี่แน่
นี่แน่
ที่ประทับของพระเจ้า
ที่ประทับของ
อยู่กับมนุษย์แล้ว
อยู่กับมนุษย์แล้ว
ที่ประทับก็คือกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งพระเยซูจะมานั่งเป็นกษัตริย์ ครอบครองนครเยรูซาเล็ม เข้าใจไหมคะ แล้วเราก็จะไปอยู่กับพระเยซูใกล้ๆ เลยนะคะ และพระองค์
และพระองค์
จะประทับกับเขา
จะประทับกับ
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
พวกเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์
พวกเขาจะเป็นชนชาติของ
พระเจ้าเอง
พระเจ้า
จะสถิตกับเขา
จะสถิตกับเขา
และจะทรงเป็นพระเจ้าของเขา
และจะทรงเป็นพระเจ้าของเขา
พระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุกๆ หยด
พระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุก
จากตาของเขาทั้งหลาย
จากตาของเขาทั้งหลาย
และความตายจะไม่มีอีกต่อไป
จะไม่มีอีกต่อไป
ความโศกเศร้าและการร้องไห้
ความโศกเศร้า
และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป
จะไม่มีอีกต่อไป
เพราะยุคเดิมนั้น
เพราะยุคเดิม
ผ่านพ้นไปแล้ว
ผ่านพ้นไปแล้ว
พี่น้องรู้สึกยังไง อยากจะไปอยู่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้เนาะ รอพระเยซูกลับมานะ พี่น้องมีกำลังใจไหมที่จะติดตามพระเยซู ไอ้ความเจ็บป่วย ถ้ามันจะเกิดขึ้นก็ช่างหัวมัน แต่พระเจ้าก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบา โอเคไหมคะ อย่าล้มเลิกการติดตามพระเยซูเด็ดขาดนะคะ นี่นครเยรูซาเล็มที่สร้างอยู่บนสวรรค์ เมื่อโลกนี้สิ้นสุด พระเจ้าจะเนรมิตสร้างโลกใหม่แล้วเคลื่อนนครเยรูซาเล็ม เห็นเล็กๆ แบบนี้ไม่เล็กเด้อพี่น้องเด้อ จะลงมาตั้งอยู่ในอิสราเอล พระเจ้าจะเนรมิตสร้างโลกใหม่ ยุคนี้จะผ่านไป พระเจ้าจะทำลายทิ้งไอ้สิ่งชั่วร้าย จะเอามารซาตานไปเก็บในนรก เพราะฉะนั้นจะไม่มีความชั่วร้าย แล้วอาณาจักรของพระเจ้าจากสวรรค์จะมาตั้งอยู่ แล้วเราทุกคนที่เชื่อวางใจจะได้ไปอยู่ในนครเยรูซาเล็ม โอเคไหมคะ อยู่ในครอบครองร่วมกันกับพระองค์ นี่ นครสวรรค์ <laughs> สวรรค์นะคะ มีสายรุ้งเป็นพระสัญญาของพระเจ้า บ่งบอกว่าพระเจ้ารักษาสัญญาเสมอนะคะ ในสวรรค์เนี่ย ถนนทำด้วยทองคำพี่น้อง ทองคำเนี่ยเอามาทำถนนเล่นนะ ที่ดูนะ นี่ ทูตสวรรค์ เราจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ สามารถเหาะไปไหนก็ได้ ไปเยี่ยมกันนี่บินไปนะพี่น้อง เหาะไปนะคะ โอเค จบ รู้สึกยังไง ใครอยากแบ่งปันว่าฟังแล้วรู้สึกยังไงวันนี้
ชื่นชมยินดี
ชื่นชมยินดีในพระเยซูและสวรรค์ของพระองค์เนาะ ในชีวิตใหม่ในอนาคต พระเจ้าบอกว่าน้ำตาแห่งความเศร้าโศกเสียใจมันจะไม่มี มันจะมีแต่ความชื่นชมยินดี